ช่วงเต้นรำทำครัว
เดี๋ยวเขียงพังเขียงพัง
ฮะ เอาเหรอไว้ได้แล้วคุณผู้ชมมาแล้ว
เขียง ครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะสู่ช่วงเต้นรำทำครัว
เต้นรำทำครัว เอาละมาดูเมนูกันดีกว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง
แน่นอนนะคะวัตถุดิบหลักของเรานะคะก็คือกุ้งแต่ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ
ครับผม
Cuisino ค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์นะคะครัวคุณภาพสูงที่ผลิตจากเทคโนโลยีล่าสุดจากอิตาล
โอ้โหีไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นเตาไฟฟ้าเตาอบลมร้อนนะครับเครื่องปิ้งเครื่องชงกาแฟกระทะหม้อมีดช้อนส้อมโอ้โหครบวงจรเรียกได้ว่าครบทุกอย่างสำหรับครัวจริงๆนะครับหาซื้อได้ที่ Index Living Mall นะครับ
ใช่แล้วค่ะและวันนี้วัตถุดิบหลักของเราก็คือกุ้งนั่นเองนะคะกุ้งแม่น้ำสดๆเลยซึ่งเมนูของแต่ละคนนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะบุโกะนะคะทำมัสมั่นกุ้งแม่น้ำโรตีกรอบ
ครับ และเมนูของผมนะครับกุ้งย่างซีอิ๊วอบชีสนะครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทั้งคู่จะต้องลงมือทำอาหารกันแล้ว ฝ่ายบุโกะเลือกทำเมนูมัสมั่นกุ้งแม่น้ำโรตีกรอบ ส่วนฝ่ายอาร์ตเลือกทำเมนู กุ้งแม่น้ำย่างซีอิ๊วอบชีส
น่ากินมากเลยเมนูของอาร์ตนะ
แน่นอนฮะเมนูผมวันนี้จะทำให้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นสักนิดหนึ่ง
ดูเป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
ไอ้
ถ้าเป็นบุโกะจะพูดด้วยพอไปเจอเมนูก็อีเตะ
อีไตแปลว่าเจ็บ
เอาเหรออีเตะอะ
ไปเจอเมนูแล้วเจ็บเหรอคะ
และอีคือ
อีกคือเสียว
โอ้เห็นเมนูแล้วเสียวเลย
เอาละมาดูเริ่มต้นกันด้วยโชยุก่อนเลยครับ จัดสัก3ช้อน
3 ช้อนชา
ใช่
ไหนดูสิฉันว่าเอาสัก4มา
4ดีกว่าเพราะมันเล็กไป พอเริ่มจากโชยุเสร็จปุ๊บต่อด้วยซีอิ๊วขาวครับ
สาเก
ซีอิ๊วขาวก่อนครับคุณอย่ามาขัดขวางเมนูผมนะครับคุณครับคุณต้องฟังผมนะครับ3อย่างนี้เสร็จปุ๊บยังไม่จบนะครับ2อย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะงงให้คืออะไรทางด้านซ้ายนี่คือมิ
อ๋อ มิริน
รินและตรงกลางคือสาเก
อ๋อเหรอ
มิรินเนี่ยเอางงคืออะไรมิรินนะครับมิรินคือเหล้าขาวนะฮะส่วนสาเกเนี่ยก็คือ
สาเก
สาเกใช่ครับ
ถูกต้อง
สาเกก็คือเหล้าขาวเหมือนกันแต่คือรสมันจะแหลมหน่อยนะครับ
โอเค
อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเสร็จแล้วยังไม่ต้องใส่ นะครับ3อย่างนี้คนกันไปก่อน เราใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะครับ
อ่า โอเคได้แล้วล่ะ
โอเคนะฮะ แล้วก็สาเกมิรินเนี่ยจะใส่ทีหลังสุดเพราะมันมีแอลกอฮอล์
อืม
นะฮะเดี๋ยวมันจะระเหยหมดนะครับ
ค่ะ
สุดท้าย ใส่ชีสเมืองไทยครับหรือที่เรียกกันว่าขิงครับผม
โหน่ากินจริงๆอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับตอนนี้ส่วนผสมเสร็จหมดแล้วแล้วตอนนี้เราต้องใช้เตาย่างในการย่างกุ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเพื่อกันว่ามือคุณจะร้อนเกินไป
เออ
วางกุ้งที่เตาก่อนเลยนะฮะ
รอ
วางไปก่อนเลยขอบอกเลยว่าเตา คูซิโน่นี่ เร็วมากนะครับร้อนเร็วมากนะครับต่อไปครับ
อ่ะเปิดเลยค่ะ
ที่เราทำซีอิ๊วกันไว้เนี่ยนะฮะทาไปที่ตัวกุ้งได้เลย
ค่ะ
ช้อนชาเดียว ทั้งตัวนะครับ ทั้งตัวราดลงไปเลยนะครับ
เออน่ากินจริงๆอ่ะ ฉันว่าเมนูนี้ผู้ชายน่าจะชอบกินง่ายๆอ่ะเนาะ
โอ้โหอยู่บ้านนะเปิดสัก 2-3 ป๋อง
อืม อืม น้ำแดงอ่ะเนาะ
ปลากระป๋องด้วย <laughs> เราจะทา2 ครั้งนะครับรอบแรกเราทาไปก่อน พอความร้อนเริ่มทำให้กุ้งสุกสักนิดหนึ่งเนี่ยทาเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
อ่ะตอนนี้ในขณะที่รอกุ้งบุ๊กทำอะไรของบุ๊กก่อนเลยได้ไหม
โอเคได้เลยค่ะ บุโกะนะคะก็มาเคี่ยวกุ้งนะคะกับหางกะทิก่อนเลย
ครับ
การที่เราต้มนะคะหางกะทิกับเนื้อสัตว์นี่นะคะก็จะทำให้เนื้อสัตว์นี่นะคะนุ่มขึ้นแต่วันนี้บุโกะเลือกเป็นกุ้งไม่ใช่เนื้อไก่เนื้อหมูนะคะเนื้อวัวนะคะแต่ว่ากุ้งจะสุกง่ายกว่าพวกเนื้อสัตว์ชนิดอื่นเพราะฉะนั้นใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยบุโกะเนี่ย
ครับ แล้วก็จะเละ <laughs>
ก็จะเคี่ยวกับหางกะทิสักแป๊บดึงแล้วก็เอาขึ้นค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะหางกะทิของเราก็เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่กุ้งลงไปค่ะ
ไม่ต้องหั่นไม่ต้องอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องเลยใส่ไปทั้งตัวแค่แกะเปลือกออกมาเท่านั้นเอง
เขากินลำบากอะดิ
ไม่ลำบากเราบั้งไว้แล้วแค่เหลือส่วนหัวเอาไว้ก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพื่อจะทำให้เนื้อกุ้งนี่นะคะอ่อนนุ่มนะคะเวลารับประทานนะคะไม่กระด้างเลยค่ะจะไม่อร่อยด้วยตอนนี้นะคะสุกแล้วนะคะ 50% ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องไปเคี่ยวต่อในน้ำแกงมัสมั่นนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะพอเริ่มหอมใส่หอมแดงค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็หอมใหญ่ที่บุโกะเตรียมเอาไว้นะคะ
ครับ
ใส่ให้หมดเลยค่ะ
เริ่มมีกลิ่นหอม เย้ายวนชวนสัมผัส
เดี๋ยวเราใส่หางกะทินิดนึงเพราะเดี๋ยวจะแห้งเกินไป ใส่สัก แค่นี้พอ
โอเค
มันจะได้มีความหอมแล้วก็ความหวานของน้ำของกุ้งนะคะมันฝรั่งเนี่ยบุโกะลวกจนสุกไว้ที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเอาไปใส่ทีหลังเข้าใจไหมคะ
ครับ อ๋อ
ใส่หมดเลย เสร็จแล้วค่ะใส่กุ้งลงไป ง่ายมากไม่เห็นยากเลยใครบอกว่ายาก
เออ
จริงๆมันเราลวกเอาไว้สุกแล้วถ้าเกิดเราไปคนมากเนี่ย
ฮะ เละไหม
เดี๋ยวมันจะเละแล้วก็ตักน้ำเนี่ย
อ๋อ ราดกุ้งไป
มาราดกุ้ง เวลาทำอะไรต้องใส่ใจว่าเวลาที่เรากินเองกับคนที่ทานเนี่ยจะรู้สึกยังไงด้วย เราก็อยากจะให้อาร์ตแบบสมมติว่าอาร์ตทานกับเราใช่ไหมแล้วอยากให้อาร์ตทานอร่อยอร่อยแบบที่เราทาน
อ่า อ๋อ
พอ
โอ้โห ทำไมเท
อีกนิดนึงละกัน แล้วของบุโกะนะคะอาร์ตไม่ได้ทานกับข้าวสวยธรรมดานะจ๊ะ
ฮะ ครับผมทำ
เสิร์ฟคู่กับโรตีกรอบ
ไอ้ยา มีกิมมิกอ่ะโอเคของบุ๊กใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ของผมตอนนี้กุ้งจังหวะแห้งปุ๊บเติมซีอิ๊วเลยครับคุณผู้ชม เติมซีอิ๊วเพิ่มไปเลยนะครับ
ใครอยากจะได้สูตรเนี่ยก็ติดตามสูตรทางกินชาแนลของเราได้ใน Facebook ก็ได้
facebook.com/kinchanneltv เห็นไหมครับเริ่มซูซ่าขึ้นมาอีกครั้งครับ อย่าได้แห้งจากกุ้งจ๋า อันนี้คือเราใส่ซอสรอบ2นะครับ หลังจาก ใส่รอบ2เสร็จปุ๊บหั่นชีสรอไว้เลย ชีสของเรานี่คือหั่นพอตัวกุ้งเลยนะครับ
นี่แหละ
แปะลงไปเลย
อยากช่วยได้ไหม
ได้เลย วางลงไปเลย นั่นแหละนี่เลยครับวางชีสลงไปเลยเดี๋ยวมันจะละลายไปเอง จริงๆใครที่ ชอบปาร์ตี้ที่บ้านเนี่ยนะฮะ เตาย่างไฟฟ้า Cuisino ได้เลยนะครับร้อนเร็วมาก ทุกอย่างง่ายดายพอมาเริ่มจะละลายแล้วนะครับใส่นี่เลยฮะพริกไทยกับพาสลีย์สับไปเลยนะครับ
น่ากินจังเลยอ่ะ
กุ้งเหรอครับ
ใช่
อ๋อ <laughs> เดินเข้ามาบอกน่ากินก็ตกใจ เดี๋ยวเรารอชีสละลายแป๊บหนึ่งนะครับละลายเสร็จปุ๊บยกเสิร์ฟเบย
โอเคคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันดีกว่ามา
มา
แล้วตอนนี้ทั้งบุโกะและอาร์ตก็ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่ตกแต่งจาน ก่อนจะนำไปเสิร์ฟให้กับหนุ่มซันได้รับประทาน ซึ่งฝ่ายบุโกะเลือกทำเมนูมัสมั่นกุ้งแม่น้ำโรตีกรอบ โดยนำกุ้งไปลวกกับหางกะทิจนหอม ก่อนนำมาพักไว้ แล้วนำเครื่องแกงมัสมั่นมาเคี่ยวกับกะทิจนหอมเครื่องเทศ ปรุงรสจนหอมน่ารับประทาน จากนั้นจึงใส่กุ้งที่ลวกจนสุกแล้วลงไปคลุกเคล้า ให้ได้รสชาติของเครื่องเทศที่หอมตามแบบฉบับของมัสมั่นนั่นเอง ฝ่ายอาร์ตเลือกทำเมนูกุ้งแม่น้ำย่างซีอิ๊วอบชีส โดยนำกุ้งมาผ่าครึ่ง ก่อนจะนำน้ำซอสที่ปรุงรสในสไตล์ญี่ปุ่น มาทาลงบนเนื้อกุ้ง แล้วนำไปย่างจนหอม เมื่อกุ้งเกือบสุกจึงนำชีสมาโรยหน้าอีกที ก่อนจัดเสิร์ฟทานคู่พร้อมกับซอสโชยุ